ถ้ามื้อนั้นพ่อกับแม่บ่บ้าหอบผ้าไหมไปประกวด พ่อกับแม่ก็คงบ่ตาย เอื้อยก็คงบ่ตาบอด ผ้าไหมสวยสวยนั้นแลกมากับชีวิตพ่อแม่กับตาของเอื้อย มันคุ้มแล้วซั้นบ่
เอื้อยเซาเถาะมันสิล่มเดะ ให้เขาพาขึ้นบ้านซะ
ปล่อยเอื้อย เอื้อยสิเฮ็ดให้แล้ว ขวัญสิเอาเงินไสไปโรงเรียน
เอื้อยเซาคิดได้แล้ว ตาเอื้อยก็แนมบ่เห็น เอื้อยสิท้อมาได้จั่งใดพ่อกับแม่ก็ตายญ้อนมัน ยังบ่พอใจอีกซั้นบ่สิให้ขวัญเสียเอื้อยไปนำอีกซั้นบ่ เขาพาเลาขึ้นบ้านให้เลามานั่งเฮ็ดอยู่นี่
เอื้อยขวัญ เอื้อยขวัญ อยู่กับเขากับเอื้อยนวลก่อนได้บ่
ปล่อยเอื้อย เอื้อยสิไปหาเฮ็ดงานในเมือง อยู่จั่งซี้เราก็อดตายกันเบิด เอื้อยฝากเบิ่งเอื้อยเพิ่นนำเด้อ
เอื้อยขวัญเอื้อยขวัญเอื้อยบ่ลิโตนไอ้นวลบ่
เฮ้ยขวัญ มึงสิไปไสวะ มึงคิดว่าหนีปัญหาแล้วมันสิจบบ่
หนีกูสิไปเฮ็ดงาน
มึงสิไปเฮ็ดงานหรือถิ้มภาระไว้วะ มึงสิถิ้มเอื้อยตาบอดกับน้องไว้บ่
มึงว่ามันเป็นกูมึงบ่รู้ดอก ข้าวสิกินก็บ่มี สิให้กูอยู่จั่งใด
ขวัญอย่าฟ้าว เอานี่ ตอนที่พ่อเพิ่นตาย เพิ่นก็บ่ได้ตายฟรีเดะขวัญ เพิ่นเฮ็ดตามความฝันแล้ว ส่วนอีนวลน่ะ ถึงเพิ่นสิแนมบ่เห็น แต่เพิ่นก็ยังใจสู้อยู่ นี่คือโครงการศิลปาชีพของแม่ของแผ่นดิน ให้ขวัญเอาไปเบิ่งเด้อ
เอื้อยอยู่กับเขาเด้อ
นี่เช็ดเราเลย เออใจอย่างเร็วๆโอ้
ใช้ใจสัมผัสเด้อขวัญ แม่ของแผ่นดินเพิ่นสอนไว้ งานฝีมือคือลมหายใจของเรา
มา เดี๋ยวเราไปส่งให้
แป๊บนึง สวัสดีค่ะ จริงเหรอคะ เอื้อย เอื้อย ตาเอื้อยสิแนมเห็นแล้วเด้อ หมอของในหลวงกับพระราชินีเพิ่นสิรักษาให้เอื้อย เข้า
ขวัญ ดีใจนำเด้อ
อือ ในมื้อที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างจากพระองค์ท่านบ่เคยทอดทิ้งหมู่เรา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ รางวัลนี้เป็นของพ่อผู้ล่วงลับ และแม่ผู้เป็นครู ท่านผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ได้คืนแสงสว่างให้แก่ดวงตาของพี่หนู ทำให้เขาได้กลับมามองเห็นความสำเร็จของพวกเราในวันนี้ได้ค่ะ ใจเย็นเย็นเด้อข้าว จำที่เอื้อยนวลสอนได้บ่ ใช้ใจทอ เก่งมาก
ออเดอร์ใหม่มาแล้วครับเจ้
นี่เอาให้เขานี่ ขอบคุณจ้ะ
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ เอาน้ำมาให้
จ้า บ่เมื่อยดอก มีคนช่วยดี
โอ้ ดีเนาะ
โอ้โห
งามแท้
ประทีปจากพระองค์ท่าน สอนให้เรารู้จักเป็นผู้ให้ และส่งต่อแสงสว่างนี้ให้อยู่คู่แผ่นดินไทยตลอดไป ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ทีม KHAMPHAENG โรงเรียนสอนแก้วว่องไววิทยา